น่าจะหนักเลยนะเนี่ย อุ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้พี่น้อง มาแล้วจ้าพายุ มืดตื้อๆเลย ดูน้ำไหลแรงมากเลย ตกแป๊บเดียวเองน้ำไหล ถ้าเป็นบ้านเราก็เนาะ น้ำไหลแบบนี้ได้ไล่จับปลากัน หนักมากเลยค่ะ พี่น้องป้องปาย อู้ น้ำสามารถเปิดหน้าต่างออกมาได้ ไว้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  สาดแล้วฝนสาดแล้วก็ปิดนะคะ ฝนสาดค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก ลมก็แรงแรง ตอนนี้เหมือนลมจะนิ่งลงนิดนึงแล้ว แต่ว่าฝนมันหนัก ฝนมันก็ยังหนักอยู่ โชคดีนะไม่มีลูกเห็บลง เห็นในข่าวเขาบอก จะมีลูกเห็บลงนะ แต่คงจะไป ไปมีที่อื่นอะ ที่นี่ไม่มี ก็โชคดีไปเนาะพูดถึง